ฮัลโหลเพื่อนว่าไง อ๋อ ฉันพักกินข้าวเสร็จแล้วอะเดี๋ยวก็จะไปเรียนออนไลน์แล้วเบื่อมากเลยเนี่ยตอนเนี้ย คิดถึงเพื่อนที่โรงเรียนมากเลย เฮ้ย เนาะเนาะใช่ไหมเธอ แต่ว่าจริงๆนะฉันก็อยากที่สำคัญ ฉันคิดถึงคุณครูCHOsitaคนสวยมากๆเลย เนี่ยแต่ว่าจะ ถึงเวลาเรียนการงานอาชีพแล้วแหละ ฉันไปเรียนก่อนนะ โอเค ไว้เจอกัน บ๊ายบายแก สวัสดีค่ะนักเรียนเป็นยังไงบ้างคะสำหรับวันหยุดยาวที่ผ่านมาที่เราหยุดเนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 ที่กำลังแพร่ระบาดในตอนนี้นะคะทำให้เราต้องเปลี่ยนระบบการเรียนการสอนนะคะ จากรูปแบบเดิมที่เรียนที่โรงเรียนตามปกตินะคะ มาเรียนระบบออนไลน์นั่นเองนะคะไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube นะคะ หรือว่ากลุ่ม LINE ทิซี่มิตต่างๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็แต่งตัวย้อมใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นธีมคริสต์มาสปีใหม่หรือต้อนรับวันตรุษจีนที่กำลังจะมาถึงนี้นะคะสำหรับการเรียนรู้ของเราเนี่ยก็ยังไม่มีที่สิ้นสุดนั่นเอง เราจะมาเรียนผ่านช่องทาง YouTube นั่นเองนะคะ วันนี้คุณครูก็จะมีหน่วยการเรียนรู้ต่างๆนะคะ มาสอนนักเรียน แต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้นไปติดตามกันได้เลยค่ะ ไปเลยค่ะ ค่ะนักเรียนสำหรับรายวิชาการงานอาชีพของชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องงานประดิษฐ์หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 นะคะ แต่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนั้น เกี่ยวกับอะไรเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะสำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่ 5 นะคะ อย่างแรกนะคะที่เราจะเรียนนะคะก็คือการประดิษฐ์ของใช้ของตกแต่งจากวัสดุเหลือใช้ที่มีอยู่ในท้องถิ่นนะคะ ให้นักเรียนนะคะก็คือไปสำรวจวัสดุที่เหลือใช้ในท้องถิ่นของตนเองนะคะ ว่ามีวัสดุเหลือใช้อะไรบ้างนะคะ อย่างเช่น กระดาษหนังสือพิมพ์ กระดาษต่างๆนะคะ หรือว่าขวดพลาสติกนั่นเอง เราสามารถนำวัสดุเหลือใช้ต่างๆ เหล่านี้นะคะ มาสร้างสรรค์ชิ้นงานหรือว่าทำงานประดิษฐ์ได้ด้วยนะคะ เพื่อให้เกิดประโยชน์ด้วยนะคะ อย่างที่2ก็คือเราสามารถประดิษฐ์ของใช้ที่เป็นของใช้ภายในบ้านนั่นเองนะคะ อาจจะเป็นที่ใส่ของนะคะ เป็นลิ้นชักจากกระดาษก็ได้นะคะ และอย่างที่3ค่ะ เป็นการตกแต่งบ้านนั่นเอง เราสามารถนำวัสดุเหลือใช้ต่างๆเนี่ยมาสร้างสรรค์ชิ้นงานนะคะ เป็นของตกแต่งบ้าน เพื่อให้เกิดความสวยงาม แล้วก็ยังสามารถ รักโลกเรา แล้วก็อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมต่างๆ ด้วยนะคะ จากประโยชน์จากการทำงานประดิษฐ์ต่างๆเนี่ยเราจะได้ประโยชน์จากการประดิษฐ์ของใช้ แล้วก็ของตกแต่งที่มีอยู่ในท้องถิ่นต่างๆนะคะ เราสามารถนำมาใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้ มีอะไรบ้างนะคะ เราไปเรียนรู้กันเลยดีกว่าค่ะ การประดิษฐ์ของใช้ของตกแต่งนะคะ จากวัสดุเหลือใช้ที่มีอยู่ในท้องถิ่นของนักเรียนนะคะ การประดิษฐ์ของใช้ของตกแต่งให้มีคุณภาพ ประหยัดเวลาประหยัดแรงงาน และประหยัดค่าใช้จ่ายนะคะ นักเรียนเนี่ยจะต้องมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับวัสดุที่นำมาใช้ประดิษฐ์ และวิธีการประดิษฐ์ที่ถูกต้องด้วยนั่นเองค่ะ การประดิษฐ์ของใช้ของตกแต่งได้ด้วยตนเองนะคะ โดยใช้วัสดุเหลือใช้ที่มีอยู่ในท้องถิ่นนะคะ ของนักเรียนต่างๆ จะช่วยลดค่าใช้จ่ายได้มากด้วยนะคะ เพราะว่าวัสดุเหลือใช้ในท้องถิ่นเนี่ยหมายถึงเศษวัสดุต่างๆ ที่เหลือจากการใช้งาน ซึ่งมีอยู่ในท้องถิ่นหาได้ง่ายแล้วก็ประหยัดราคาด้วยนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างนะคะ จะเป็นขวดน้ำพลาสติกเห็นไหมคะ นักเรียนสามารถมาทำเป็นกระเป๋าเล็กๆ หรือว่าเป็นกระเป๋าใส่เหรียญได้ด้วย หรือจะเป็นกระป๋องโค้กนะคะ ที่เราทานในปัจจุบันหรือดื่มในปัจจุบันเนี่ยสามารถมาทำเป็นกระเป๋าหรือตะกร้าใส่ของได้ด้วยนะคะ เป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายแล้วก็ใช้วัสดุเหลือใช้ต่างๆเนี่ยให้เกิดประโยชน์มากยิ่งขึ้น หรือในปัจจุบันเนี่ยเขาค่อนข้างรณรงค์ในการใช้หลอดพลาสติกใช่ไหมคะ หลอดพลาสติกเนี่ยที่เราเป็นขยะในปัจจุบันเนี่ยสามารถนำมาทำเป็นของตกแต่งบ้านเพื่อให้เกิดความสวยงามได้ด้วยนะคะ อีกทั้งงานประดิษฐ์เนี่ยจะช่วยให้นักเรียนเกิดความพัฒนาในด้านความคิดตนเอง แล้วก็มีจิตใจที่สงบด้วยนะคะนักเรียน เป็นยังไงบ้างคะนักเรียนสำหรับการเรียนรู้นะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 5 ในหัวข้อเรื่อง การประดิษฐ์ของจากวัสดุเหลือใช้ที่มีในท้องถิ่นของนักเรียนนะคะ ในการสร้างสรรค์ผลงานประดิษฐ์นั่นเอง ดังนั้นนะคะ หลักการสำคัญนะคะ นักเรียนจะต้องรู้จักวัสดุเหลือใช้ที่มีในท้องถิ่นของตนเองนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ และวัสดุเหลือใช้ต่างๆ เหล่านั้นนะคะ สามารถมาสร้างสรรค์ชิ้นงานอะไร ทำอย่างไรนะคะ ให้เกิดเป็นผลงานนะคะ แล้วก็สามารถนำไปเป็นของใช้หรือของตกแต่งบ้าน หลังจากการเรียนรู้ในชั่วโมงนี้นะคะคุณ ค่ะกิจกรรมหลังจากการเรียนรู้นะคะ คุณครูก็มีงานประดิษฐ์นะคะ ให้นักเรียนทำนะคะ โดยที่ให้นักเรียนทำเป็นการ์ดอวยพรนะคะ เนื่องในวันสำคัญโอกาสต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปีใหม่ที่ผ่านมาหรือว่าวันคริสต์มาสหรือเป็นวันตรุษจีนที่กำลังจะมาถึงนี้ก็ได้นะคะ โดยใช้วัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ที่มีในท้องถิ่นของนักเรียน สร้างสรรค์เป็นการ์ดอวยพร มอบให้แก่บุคคลสำคัญของนักเรียนต่างๆนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างนะคะ คุณครูก็จะมีตัวอย่างนะคะ เป็นการ์ดอวยพรวันสำคัญอันนี้ก็จะเป็นวันคริสต์มาสนะคะ โดยใช้วัสดุเหลือใช้ที่มีในท้องถิ่นหรือว่าที่มีในบ้านก็ได้นะคะ สร้างสรรค์เป็นการ์ดอวยพรนะคะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างนะคะ นักเรียน เห็นไหมคะว่าน่ารักมากๆเลยนะคะ หรือจะเป็นเห็นไหมคะว่าเพื่อนใช้ถุงกระดาษเนี่ยค่ะ ตามห้างสรรพสินค้าต่างๆนะคะทำเป็นกระดาษหน้าปก ให้สวยงามก็ได้นะคะ ค่ะหรือใช้ไม้ไอศครีมก็ได้นะคะ นักเรียนอย่าลืมเขียนคำอวยพรต่างๆ ด้านในด้วยนะคะ เพื่อมอบให้บุคคลสำคัญของนักเรียนนะคะ โดยเวลาส่งงานนะคะ ให้นักเรียนส่งที่ Google Form ด้านล่างนะคะ ที่คุณครูจะขึ้นให้นี้นะคะ โดยที่มีลิงก์ส่งจากในไลน์กลุ่มนั่นเองนะคะ อย่าลืมถ่ายรูปให้กับบุคคลสำคัญนะคะ ใน Google Form นะคะ แล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูดูด้วยว่าชิ้นงานของนักเรียนเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ค่ะนักเรียนอย่าลืมถ่ายรูปชิ้นงานนะคะ ส่งมาใน Google Form ของคุณครูด้วยนะคะ คุณครูอยากเห็นผลงานของนักเรียนนะคะ จากวัสดุเหลือใช้เนี่ยว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ส่งมากันเยอะๆนะคะ ค่ะสำหรับรายวิชาการงานอาชีพนะคะ เรื่องงานประดิษฐ์นะคะ จากวัสดุเหลือใช้ก็มีเพียงเท่านี้ นักเรียนอย่าลืมส่งงานการ์ดอวยพรของคุณครูมาด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe คุณครูด้วยค่ะ เจอกันใหม่ EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ